เนี่ย
เฮ้ยบ้านนี้ก็มีบ้านผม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 
โดนหัว เจ็บมากอะ
น็อกอีกน็อกอีก ตรงไหนเอ่ย เฮ้ยตรงบ้านผมบ้านผม
ตรงเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ตาเอ๋ เฮ้ยตีใหม่
ตีหนึ่งใช่ตีใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ผมกำลังไปช่วย
มันอยู่
แดนมา เกินสองนัด
อยู่เป็นทัดเดียว
มีสองตัวนะ
เหี้ย ใช่
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย
โถมปัว
เปลี่ยนของไม่ทันเปลี่ยนปืนไม่ทัน
น็อกอีกน็อกอีก
ตัวนี้เจ็บมากเลยอะตัวนี้ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บมันกำลังดึงเพื่อนมั้ง
เฮ้ยสวย
ตัวหินเนี้ย เฮ้ยปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ตัวตัวตัว
น็อกอีกน็อกอีกน็อกอีก
เจ็บเจ็บ ดึงได้ไหมดึงได้ไหมดึงได้ไหม
เหลือเหลือข้างบนเขาเหลือบนเขา
กดให้หน่อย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 
ดึงได้ไหม ฮึบ
นี่แหละ
ฮึบ
ผมมีเค้กวะ
ยีเด็กเก็บไว้ยุก
หมดหมดแล้วหมดยัง
เข้าหัว
ปั๊มยาอุ้ยมีคนจี
เฮ้ยตีใหม่มา
สวยหมดยัง
ไม่ไม่ไม่นี่ซ้ำอันนี้ซ้ำ
อ๋อ
เออรีบรี
โอ้โอ้โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมดหมด
อันนี้ตีใหม่อันนี้ตีใหม่
หมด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 นี้หมดแล้ว
โอเคโอเค
โอ้ยโคตรตึง
เฮ้ยคนเต็มเลย
กากเราคนเดียว
โอ้โหเต็มเลยคนเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
อยู่ตรงสะพานใช่
ขับรถมา
มันมีสามตัวน่าจะขับมาได้สองคน
โอ้ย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 
นี่มันลงมาซ้ำลงมาซ้ำ เยอะแยะ มันปั่นมันปั่นมันปั่นอยู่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 
นี่ไงอย่าปั่น น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
ตัวนี้หลังหินหลังหินที่ตาย ระวังนะ นี่แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เออน็อกสามโอ้ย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 
เออ ระวังระวังระวังหลบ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 มันอยู่ตรงตรงสะพานอยู่ตรงสะพาน
ได้ได้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนไม่เห็น
ได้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  จะงัดสนายเหรอ
อยู่ตรงนั้นแหละแถวสะพาน
คิดผิดแล้ว ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
อ๋อ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ออกมาดิ
เออเออ
เฮ้ยสวย
โคตรเจ็บ
หมด
โอ้โหคุณภาพ สะพานขาดโอเค
ศพศพที่ยิงอยู่
น็อกไปดิ
เข้าหัวนัดนึง
ตรงไหนอ่ะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ล้ม
เออ
ผม
เฮ้ยหมวกสี่หมวกสี่
แม่งวับ
โว้ว
กี่ตัววับมาหมดเลย
โดน
โอ้ช้าว่ะพี่
ไม่มีของอ่ะ
จอห์นวิกอ่ะ เฮ้ย
เปลี่ยนได้
ไม่เต็งตีนะ
มีกาชมพู
โอ้โหดุจัง
เอ้า ชิบหายละ
เอาไงเดีย
จึ๊บ หายละ
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหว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 
โอเค
ทุก
ตาย
โอเค
คนมาเก็บศพตรงนี้เลย
เฉย
เอ้ยสวย
บนเขามีนะสองตีบนเขาอะ
สุดปังนะคุณภาพ
เดี๋ยวน้ำ
ตรงที่ mark อะตรงที่โซน mark อะ
เฮ้ยมันจะเห็นไหมเนี่ยมันเฮ้ย
โอ้ย สองตัว
โอ้โห อุ้ย
ไม่ทันแน่เลย โอ้โห
เฮ้ยไม่ตายเฉย
เฉียดฉิว
โอ้โหไม่ตายเฉย
คนอื่นจีเซตเดียวตายนี่จีอุ้ยมีอีก
สิบสี่วิ
ตุนตุนหันไปดึงเลย
ข้างหน้ามีอีก
เดี๋ยวจริง
อ้าไม่มีเลือด เฮ้ยบินมาทำไมอะมีเลือดเยอะเหรอมึงอะอะ ย่า
โอ้
แล้ว
ตุยเย่
อุ้ยเก็บไฟบอลก่อนทำ quest โอเคผ่านแล้ว
เฮ้ย
ฆ่าตัวตาย
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ไม่มีใครได้คิวทั้งนั้น เอากันเองอะ
โว้
เฮ้ย
ว
อืม
โอ้
เพื่อ
เอาละครับสปอตไลท์อยู่ที่คุณตุน
โอ้โห
ตาย
ที่
โอ้ยเราโดนล้อโอ้ยทำไมวงเลยโอ้โห
โอ้โหเหลือที่สี่
หมด
โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
เหลือแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง